สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวสารอัปเดตประจำวัน ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ การบินไทยเลิกจ้างพนักงาน 508 คน เมื่อเวลา 22 นาฬิกา วันที่ 21 พฤษภาคม ประชาสัมพันธ์บริษัทการบินไทยจำกัด วงเล็บมหาชน ส่งข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวแจกถึงสื่อมวลชน โดยระบุว่าเวลา 14:30 น.วันนี้ บริษัทได้เลิกจ้างพนักงาน 508 คน ที่ไม่ประสงค์จะเดินหน้าไปกับบริษัท โดยไม่แสดงความจำนงเข้าสู่กระบวนการกลั่นกรองสู่โครงสร้างองค์กรใหม่ รวมถึงไม่สมัครเข้าร่วมโครงการรวมใจจากองค์กร โดยให้มีผลในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ทั้งนี้ในการเลิกจ้างดังกล่าว บริษัทปฏิบัติตามกฎหมายแรงงาน โดยจะจ่ายเงินมาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายแรงงานกำหนด ทั้งนี้ตามที่บริษัทประสบปัญหาขาดทุนสะสมต่อเนื่องมายาวนาน ประกอบกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โควิด-19 ทำให้บริษัทไม่สามารถประกอบกิจการบินได้ตามปกติจนกระทั่งบริษัทต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ และเมื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแล้ว บริษัทจึงมีความจำเป็นต้องปรับองค์กรทุกๆด้าน อาทิด้านแรงงาน ด้านการลงทุน หรือด้านกลยุทธ์ในการประกอบธุรกิจ เพื่อลดต้นทุนลงและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางธุรกิจการบิน การปรับองค์กรดังกล่าวเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งที่จะทำให้บริษัทสามารถประกอบกิจการต่อไป เพื่อให้มีกระแสเงินสดเพียงพอสำหรับชำระหนี้แก่บรรดาเจ้าหนี้ตามที่กำหนดไว้ในแผนฟื้นฟูกิจการ ตลอดจนเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของบริษัทให้กลับมาประกอบธุรกิจการบินได้อย่างมั่นคง และเป็นการสายการบินไทยแห่งชาติที่คนไทยภาคภูมิใจ ด้วยเหตุดังกล่าวข้างต้น บริษัทจึงได้ปรับปรุงโครงสร้างองค์กรให้มีจำนวนพนักงานให้เหมาะสมกับปริมาณงานและสถานการณ์ทางการเงินของบริษัท ซึ่งปัจจุบันมีพนักงานแสดงความจำนงเข้าสู่กระบวนการกลั่นกรองและผ่านการกลั่นกรองเข้าสู่โครงการองค์กรใหม่ในตำแหน่งอย่างถาวร 10,733 อัตรา และตำแหน่งชั่วคราวจำนวน 257 อัตรา รวมเป็น 10,990 อัตรา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประกอบกับที่ผ่านมาบริษัทได้จัดทำโครงการร่วมใจจากองค์กร MSP และมีพนักงานเสียสละเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 6,725 คน เมื่อรวมกับ 508 ราย รวมเป็น 7,233 คน ที่โบกมือลาองค์กรเข้าสู่การฟื้นฟู ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ